สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนห้องพี่เป็ดให้เป็นเมืองหิมะกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพอพี่เป็ดกลับมาเนี่ยแล้วพี่เป็ดเห็นห้องที่แบบเปลี่ยนไปกลายเป็นหิมะมีต้นไม้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็ดจะรู้สึกยังไงดูแอร์หรือเปล่าก็เราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็คือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดแต่ว่าแอร์เนี่ยก็ได้ทำการนะพี่ๆทีมงานเพื่อที่จะแบบมาช่วยแอร์จัดบ้านเอ้ยจัดห้องพี่เป็ดเนี่ยให้เป็นเมืองหิมะนะคะ ก็วันนี้เนี่ยมันคือวันอาทิตย์ นะคะทุกคนก็คือว่าวันนี้เนี่ยพี่เป็ดนางไม่อยู่บ้านจ้านางไปหาพ่อแม่แล้วก็ไปทำธุระตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วแล้วคือตอนเนี้ยมันก็แบบบ่ายโมงแล้วใช่ปะแอร์ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแบบเตรียมของก่อนดูนี่นั่นพอพี่เป็ดกลับมาจะได้แบบว้าวอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวแอร์จะพาทุกคนเนี่ยไปดูอุปกรณ์ก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้อ่ะเราเล่นใหญ่มากจริงๆโอเคไปค่ะไปดูอุปกรณ์ อันนี้เนี่ยคือทีเด็ดของเรานะคะก็คือโฟมค่ะเป็นหิมะไงใช่ปะ
เออเราจะไปทำหิมะเนาะ
ใช่ แต่เราเนี่ยจะเอาพวกเนี้ยโรยให้ทั้งห้องเลย แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบหิมะนุ่มๆอ่ะ ซึ่งเราได้ทำการสั่งโฟมพวกนี้มาเนี่ยประมาณสิบกว่ากิโลเลยนะคะมันเยอะมากทุกคน
เออ เอาไปถมห้องพี่เป็ดเลย
ใช่
มีอะไรอีกนะไปดูอีกข้างใน
อ่าไปค่ะ เรามาดูของตกแต่งกันบ้าง แอลว่าทุกคนน่าจะแบบรอดูต้นคริสต์มาสป่ะ ทุกคนนี่ก็คือเป็นของตกแต่งของเรานะคะอ่ะอันนี้เนี่ยก็คือต้นคริสต์มาสแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ขนาดนี้นะทุกคน คือพอเราแกะออกมา มันจะใหญ่กว่านี้เว้ย อันนี้เนี่ยถือว่าราคาแพงมาก พวกเนี้ยเป็นหมื่นเลยนะ อ่ะทีนี้เนี่ยก็จะมีอันนี้นะคะมันก็เป็นของตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะอันนี้อ่า
เออเลิศอุ๊ย
เป็น มันคือที่พันต้นคริสต์มาสเยอะมากช่องพี่เป็ดไม่น่าจะด่าแล้วเนาะ
ไม่ด่า
ถุงต่อไปนะคะก็จะเป็น
หมวกเลิศ
หัวคริสต์มาสนะคะ ก็ให้พี่ๆทีมงานใส่ด้วย
เออ
แล้วก็มีเป็นพวกกล่องอันนี้นะคะอุ้ยกล่องของขวัญอยากทำแล้วอ่ะดูดิกล่องของขวัญอันจิ๋วๆนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นดาวเป็นกระดิ่ง ต่อไปข้างหลังแอร์อันนี้ถุงใหญ่มาก
อุ้ยสวยมาก
อันนี้มันเหมือนแบบเอาไปแบบลูกทุ่งอ่ะ
<laughs>
น้องงง
ทุกคนเรามีไอ้นี่ด้วยชุดของไลออนนะคะ
เออ เออ
ไลออนมาดิลูก นี่ทุกคนไลออนมีหมวกคริสต์มาสด้วย
เลิ
น้องน่ารักมากเลยค่ะนี่ก็จะเป็นไฟที่เราจะใช้แบบตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ
ศ
ว่ามันน่าจะต้องสวยนะ โอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะ ก็คือเราจะทำการขนทุกอย่างไปบนห้องพี่เป็ดจัดนู่นจัดนี่อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูห้องพี่เป็ดดูสภาพนะคะ เราจะถ่ายลงให้หมดเลยค่ะ ทำไมเก้าอี้นี่เหมือนแบบลุกกระโดดออกมาแล้วก็ออกไปจากห้องเลยมาดูสภาพเก้าอี้ดิดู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 หันไปปุ๊บไปปุ๊บเก้าอี้ก็อยู่อย่างเงี้ยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแกะต้นคริสต์มาสดูก่อนเนาะเพราะว่าแอร์ก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหนมาแกะกันครับ
โอ้
อุ้ยสัมผัสต้นคริสต์มาสใหญ่ขนาดนี้โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็แกะแล้วนะ
<laughs> ต่อไงวะ
ทำไมมันมาเป็นอย่างนี้วะช่วยกันต่อต้นคริสต์มาสต่อค่ะ
ฟังไม่ไหวแล้วดูเหมือนง่ายเนาะ
โอ้มันดูเหมือนง่ายอะทุกคนเราต้องการผู้ช่วยนะคะเราเป็นผู้หญิงสามคนเราไม่สามารถจะต่อต้นคริสต์มาสได้
เดี๋ยวรอผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ผู้ช่วยของเรามาแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ช่วยของเรามาแล้วนะคะเราได้สำรวจต้นคริสต์มาสโอเคค่ะทุกคนเรารู้แล้วก็คือมันเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปให้มันลึกๆ
โอเคในเมื่อเรารู้วิธีแล้วเราก็ต้องมาเริ่มเลยน้องแอร์
จัดไปเริ่มเลยค่ะ
มา เริ่มแต่ข้างล่างเลย
เอ้ยช่วยงาน ทุกคนตอนนี้มันก็เสร็จแล้วนะคะต้นคริสต์มาส
เริ่ ม
ต้นคริสต์มาสสูงกว่าแอร์อีกอะมันไม่ได้ง่ายๆนะทุกคนกว่าที่มันจะออกเป็นอย่างเงี้ยคือแอร์ต้องแบบไปหามาจากเทือกเขาเอเลนเดลที่เป็นบ้านของเอลซ่าอยู่นะทุกคนแล้วรู้ไหมว่าต้นเนี้ยเอลซ่าเคยแบบมาเดินเหยียบแล้วอะดูดิมีขนเอลซ่าติดอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ต้อง let it go let it go เอลซ่าเดินผ่านแล้วหนึ่ง
นี่เส้นผมเอลซ่าเต็มเลยค่ะทุกคนไม่ได้โกหกนะเนี่ยเรื่องจริง
ไม่ใช่เอลซ่าเดี๋ยวโอลาฟมาด้วย
เออ
เดี๋ยวมีโอลาฟเราจะให้ต้นคริสต์มาสอยู่ตรงไหนดีอะ
ลงเตียงไหม
ได้ยังไงลองไหม
ลองไหมล่ะเราลองยกขึ้นไปไหม
ยกขึ้นไปปะ
ถ้าเกิดมันไม่ work เราค่อยเอาลง
จริงเหรอเราเอาบนเตียง Let it go Let it go เลยค่ะไอ้ต้นคริสต์มาสไม่ตก
โอ้ยเลิศอยู่นะเลิศ
ต่อไปก็คือช่วงที่เรารอคอยนะคะการแต่งต้นคริสต์มาสคือจริงๆอ่ะมันจะดูโหวงๆใช่ไหมแต่ถ้าเราแต่งแล้วอ่ะมันจะไม่โหวงนะทุกคนมันจะแบบว่าเต็มไปด้วยความรักของเรามาทุกคนเรามาเริ่มทำการตกแต่งต้นคริสต์มาสเลยดีกว่า
โอ้ยสวยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเพลงด้วยอ่ะเอ้ยอันไหนก่อนดีอ่ะ
โอ้ยไม่ได้สวยๆน้องเอ
แอ ไอชอบวันนี้อ่ะ Merry Christmas
แต่จะว่าไปนึกถึงอะไร
นักร้องกับแม่
อุ้ยตอนนึกเหมือนเพลงไหมใช่อ่ะทุกคนเริ่มเลยนับต่อจากนี้ไปขอทุกท่านเชิญพบกับนักร้องเสียงแก้วสินทวันน้องแอเรียล
ไก่จ้าไก่จ้า ได้ยิน เสียงใคร
เสียงใครฮะ
ใจหายโอ๊ย
เอามาเริ่มเลยน้องแอร์อยากเอาอะไรแต่งนะ
อุ้ยน่ารักอ่ะดูดิทุกคน ได้เหรอกระดิ่งแห่งความรักของเราทุกคนรู้ไหมแอร์ว่านะต้องไม่มีใครเคยจัดให้เป็นอย่างนี้แอร์จะเป็นคนแรกที่จัดให้พี่เป็ดอย่างนี้แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนแบบอยู่แบบอเมริกาไงเพราะพี่เป็ดอะชอบบอกว่าพี่เป็ดอะเป็น American style เพราะฉะนั้นอะเราจะต้องขาดวันคริสต์มาสไปไม่ได้แต่ก็เงินพี่เป็ดนะ ทุกคนและแล้วต้นคริสต์มาสของเราก็เสร็จแล้วค่ะ
No!
สวยมากโอเคทุกคนทีเนี้ยเราก็มา step สุดท้ายแล้วก็คือการเอาดาวไปปักบนยอดค่ะ
อุ้ยพอเห็นดวงดาวแล้วเดอะสตาร์
เบื่อดาวดวงนะ ทุกคนจริงแล้วมันคือมงกุฎค่ะ
ตืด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 
โอเคเดี๋ยวเราเอาไปติดเลยละกัน
ฉันต้องช่วยจับต้นไม้ไหม
สวมยอดลงไปเลยค่ะทำไมดาวมันไกลจัง
ไม้ส่งเข้าไป
ได้แล้วได้แล้ว ทุกคนตอนนี้ดาวของเรานะคะก็ขึ้นสู่ยอดเรียบร้อยแล้วค่ะมันต้องการไฟปะ
ต้องการไฟอ่ะไฟอยู่นั่นจ้ามาเลยจ้า
ขาดไฟไปไม่ได้เด็ดขาดอันนี้นะคะก็คือไฟจากซานตาคลอสนะเอเห็นซานตาคลอสขับผ่านดวงจันทร์พอดีก็เลยโบกมือค่ะแต่ก็ว่าเออเอาไปไปไป
เลิศโอ้ย
น่ากินว่ะโห อะไรกันครับเนี่ยสวยจริงๆเลยทุกคนตอนนี้นะคะทุกอย่างของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแค่หิมะใช่ไหม
เลิศใช่แล้ว
เราต้องไปขนหิมะมาอีกค่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเตรียมหิมะก่อนค่ะ
ปึ้งปึ้ง อ๋อ
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการขนโฟมสิบสองกิโลขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะต่อไปเราก็จะละเลงโฟมให้ทั่วตรงนี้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 เลยนะคะพร้อมยังทุกคน
พร้อมแล้ว
ไปละ
เฮ้ยแอร์เทเลยนะพี่ไม่อยากช่วยเดี๋ยวพี่โดนด่า
อุ้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะ Let it go Let it go
อ่ะลงไป หุยเลย
อุ้ย
เอาเลย
ไม่ขำทุกอ่ะ
หุยโอลาฟโอลาฟเหมือนโอลาฟเลย
เราอย่าเพิ่งเปิดเจ็บอะไร
ใครเก็บอ่ะ ที่มาสีขาวเป็นประกายนิลาตีไม่มีรอยเท้ายังที่หมอง
กี่โมงน่ะกลับยังอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วย น้องแอร์
เดี๋ยวแอร์จะทักถามพี่เป็ดก่อนละกันว่าพี่เป็ดอยู่ไหนเผื่อมาถึงโป๊ะเปิดมาอ้าวยังทำไม่เสร็จ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
เธอทำอะไรอยู่
กินข้าว
แล้วเธอจะกลับมาตอนไหน
เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จก็ขับกลับเลยครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง
โอเคค่ะ
ทำไมคิดถึงเขาเหรอเธอ เห็นว่าเธอเธออยู่คนเดียวไม่มีเขาเธออยู่ไม่ได้หรอกเพราะเธอคิดถึงเขาเขารู้นะ
ไม่ใช่เขาจะฝากเธอซื้อของเออแต่ไม่เป็นไรถ้างั้นก็กลับมาเลยก็ได้
ได้ครับ
โอเคครับ
เธอวันนี้ใส่ชุดนอนเฟียวๆนะ ใส่ชุดนอนรอเขาเลยนะ
อี แค่นี้แหละ เป็ดจะมาแล้ว
รีบรีบ
พี่เป็ดจะมาแล้ว ไปค่ะ ทุกคนตอนนี้ เมืองหิมะเราก็เสร็จแล้วค่ะ
ดีมากเลย เอริล
ก็เดี๋ยวอีกประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยพี่เป็ดก็จะกลับมาแล้วแดก็จะทำการเปลี่ยนชุดนะคะเพราะว่าเราจะไม่ใส่ชุดนี้เซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมเรามีชุดของเราค่ะก็เดี๋ยวขอเวลาให้แอร์ไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะก็คือชุดซานต้าของเราค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ย <laughs> เซอร์ไพรส์พิเศษแต่แนน เป็นโอลาฟค่ะพี่อาร์ตยิ้มหน่อยสิ ก็ตอนนี้เนี่ยพี่เป็ดก็ใกล้ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแบบไปดักรอพี่เป็ดเพราะมันไม่มีอะไรจะทำแล้วเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือแค่พี่เป็ดอ่ะดูดิ รอนานมากพี่เป็ดยังไม่มาสักทีนึงอ่ะเดี๋ยวเราก็จะดักรอพี่เป็ดจากตรงนี้นะคะเพราะพี่เป็ดมาเนี่ยมันก็จะเห็นไฟรถใช่ปะ ต้องเหมือนซุ่มดูไก่เฮ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ยมาแล้วใช่ใช่
เห็นปะเห็นปะ
มาแล้ว เฮ้ยไปไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนนี่แต่เราจะทำการปิดไฟแล้วนะคะ
เออโอนมาเยอะแยะ
เฮ้ย
เปิดไฟเลยเปิดไฟ
เออ
จบได้ Merry Christmas ครับ
เอ้ย
Happy New Year เป็นไงว้าว
โอ้โอ้จบแล้วโอ้จบแล้ว
เดี๋ยวนะ
เออจบแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง โอลา
มึงลงทุนนะวะ อันนี้ไม่รวมโอทีนะครับไม่มีโอทีนะ อันนี้ไม่มีโอทีนะทำเองนะ อันนี้ไม่ได้อาทิตย์ไม่เกี่ยวนะ
ทำเพื่อพี่เป็ดไงใช่ไหมทุกคนเงินบริษัทค่ะ
แล้ว
ไม่มีใครเก็บค่ะ
ใคร
ล่าไม่เข้าค่ะ
ชื่อพูดไม่ออกเลยว่ะจริงเลย
ดีใจใช่ไหมเธอเธอลองนอนดูดิวางน้ำ
ไม่คือคือตอนแรกอะตอนขึ้นมาพี่เห็นว่าแบบมีโฟมอยู่ตามทางเว้ยเอามาแบบไว้ทางคริสต์มาสสักวันหนึ่งอะ
เออ
เออแต่คือกูก็น่าจะรู้ไงไม่คิดว่าแบบ
น้องแอร์ไงเป็นคนวงการเลยนะเนี่ย
ใครเก็บมาแล้วใครเก็บมา
ไม่มีก็อยู่กันอย่างนี้แหละทำไมอ่ะเมืองหิมะไง
ที่ไม่
เธอพูดกับโอลาฟเลยดิ
ไอโจ้คิดว่าโจ้โจ้คิดมาเหรอครับแล้วต้นคิดมาออกไงอะออกไงอะ
เออเอาออกไงวะ
ก็ออกไม่ได้คืนนี้พี่ต้องนอนกับ
อ๋อที่โทรมาถามว่านี่ใช่ไหมจะกลับกี่โมง
เธอเขารอเราตั้งนานเนี่ยเห็นไหมสวยไหม
เธอเธอเกือบไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วเข้ากันนอนกันกับพ่อแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าเกือบไม่ได้แล้ว
เธอชอบไหม ชอบไหม
คอมโก คอม
เก้าอี้เธอด้วย
ไอเบฟ
เฮ้ยหิมะตกไง
ไอเบฟไอมันออกยากเดี๋ยวลาขึ้น
หิมะตก
กูจะอยู่ยังไงห้องเนี้ยกูจะอยู่ยังไง
ไลออนไปเลย
อันนี้เยอะมากนะทุกคนลึกมากทุกคนดูลึกมาก
เอาไป เฮ้ยเฮ้ยพี่ไปไหนวะเฮ้ยพี่ไปไหนวะ
ไปโลกของเอลซ่ามา
เฮ้ย
กูจะลงโอลาฟไหม
เฮ้ยพี่คุยกับโอลาฟผมก่อน
พี่คุยกับโอลาฟหน่อย
มาเข้าหูกู
เธอเมินโอลาฟเขา Let it go Let it go Let it go
อันนี้คลิปนี้ได้ลงปะเนี่ย
ได้ลงต้องลงอยู่แล้ว
อ๋อนี่คือถือว่าจากคริสต์มาสเลยเพราะใกล้คริสต์มาสแล้วไหนๆพวกเราทำความดีเซอร์ไพรส์พี่ถึงแม้
เฮ้ยพี่ดีใจน้ำตาไหลเลยเหรอ
เธอวันนี้ไม่ต้องถอนนะ อ่ะก็ไหนๆทุกคนรวมตัวกันแล้วเก็บไงอ่ะ
เธอคะทุกคนให้ของขวัญเธอแล้วเธอให้ของขวัญทุกคนด
นี่ของขวัญเขาเหรอ
ี ใช่อยากได้ของจากซานต้าใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมทุกคน
ไหนๆโฟมมาเยอะแล้วเอางี้ไม่เตรียมตัวให้กูด้วย <laughs> พี่รู้ครับว่าเด็กๆสมัยเนี่ยอยากได้ของขวัญเป็นอะไรไม่มีหรอกครับของขวัญอยากได้เป็นรถด้วยนั่นทุกคนอยากได้เงินเพราะว่าซื้อให้มันเนี่ยมันไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่พี่มีแค่รางวัลเดียวนะรางวัลใหญ่ไม่รวมกับโบนัสเดี๋ยวทุกคนออกไปข้างนอกก่อน
ว้าวใครจะเป็นผู้โชคด
เอางี้
ี
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดไอเฟรมด้วยเลยอ่ะแปดคนแล้วกันแปดใบแต่มีใบเดียวเดี๋ยวพี่จะเขียนเลขรางวัลคือหนึ่งหมื่นใบจริงใบเดียวแล้วพี่จะโปรยตามนี้หาเอง โอเคป่ะใครได้ไปไหนก็คือไม่มีสิทธิ์หาต่อแล้วโอเคออกไปเลยกูถ่ายเองโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเด็กๆมันก็ออกข้างนอกห้องนอนผมแล้วแล้ววันนี้กูจะนอนยังไงวะทุกคนดูดิเนี่ยกูจะนอนไงเนี่ยทุกคนดูดิ เอ้ยเอ้ยทุกคนครับสบายอยู่นะเออกูจะมีความสุขดีไหมเนี่ยคิดว่าเทดดี้จะจัดข้างล่างมาจัดข้างบนเหลือจะเชื่อเดี๋ยวเราจะมาเขียนรางวัลกันนะครับนี่กระดาษนะก็หนึ่งหมื่นอ่านี่นะครับอันนี้ก็คือได้รางวัลนะเดี๋ยวแกะฉีกก่อนอ่าทุกคนเป็นพยานนะครับ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด และนี่ก็รางวัลนะครับรางวัลใหญ่หมื่นหนึ่งนี่นะครับอ่าโอเคครับทุกคนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบมีอะไรเท่าไหร่มั่งอ่ะสวยว่ะดูดิสวยว่ะทุกคนน่ารักอ่ะไม่อยากเอาออกเลยดูดิทุกคนคือถ้ามันตั้งอยู่ข้างล่างจะดีมากเลยแบบช่วยเด็กอ่ะอ่ะผมก็ไม่รู้นะครับอ่านี่อ่ะตามทางเลยครับ ใส่ไปครับหนึ่งใบ โอเคหายตามทางเลยครับใบที่สองใบที่สาม เนียนปะเนียนนะอ่ะก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ทำการเอาแบบรางวัลต่างๆเนี่ยแอบอยู่ข้างล่างกันไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำการเรียกน้องมาเลยส่งบุกซานต้าหน่อยเพราะว่าแบบเราเป็นซานตาคลอสใช่ไหมให้ของขวัญเด็กๆอ่ะโอเคพร้อมไหมยังครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ หากันเลยครับ
เอาอะไรมา
ได้แค่คนละใบนะครับ
เจอเจอแล้วบอกกูด้วย
ได้คนละใบนะครับ
เจอแต่อะไรไม่รู้
คนละใบครับคนละใบ
ไหน
เฮ้ยโอ้เลย ได้อะไรได้อะไร
ไม่ได้
ไม่เอานิ่มตกรอบครับนิ่มตกรอบ
เขารู้ว่าเธอจะไว้ตรงไหนเขารู้
อ่าโชว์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 
หนูอยู่เฉยๆแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ อ่าครับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เธอ
เฮ้ยไอ้เจมเจอ
ไอเฟียเจอเป็นไง
เฮ้ย
เฟียเจออะไรครับไหนดูโชว์ในกล้องครับ
กากบาท
อ่ะเฟียเจอกากบาทนะครับผมทุกคน
พี่อาร์ตขนาดที่ไม่เอาไปเหรอ
ไออาร์ตทำไมอาร์ต ไออาร์ต รอบครับสองคนไปแล้วคนหนึ่งรอบ เอาครับตอนนี้คู่แข่งออกไปสองคนแล้วนะทุกคนโอนสดเลยไม่มีติดครับ
เบฟ
เดี๋ยวเจอแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่เบนเจอเหรอ
ไอเบฟไอเบฟอย่าโกง
ไอ้เหี้ยหลุดมือ
พี่อาร์ตไม่เปลี่ยนที่เลยเนาะ
อะไรไอเบฟไอเบฟยาไอเบฟ
เฮ้ยขอผ่านหน่อยได้ไหม
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เฮ้ยผมเจอแล้ว
โอ้ยได้
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่เหรอ
ถ้าพี่หาเจอพี่ไม่ให้ใครนะโอเคป่ะว่าอะไรจะเจอวะวันเนี้ย
ตรงนี้ใบหนึ่งนั่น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 พี่พี่บีมจับอยู่อะ
หยิบหยิบหยิบแล้วหยิบเลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนน้องบีมได้ X ครับทุกคนนี่ น้องบีมได้ X นะครับเฮ้ยทางโฟมเขาใต้เตียงอ่ะ
ก็ใช่มันเข้ามาแล้วพี่ ผมก็ถามพี่อยู่ถ้าผมเข้าไปเตียงอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
กากบาทกากบาทเดินได้กากบาทครับ
เบฟ
แล้ว
คนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละห้าพันไอ้ตัด
กูเร็ว
เธอตรงนี้
กูเร็ว
ตรงนี้
เร็วเร็ว
ไม่เห็นมีเลยวะ
เจอแล้วทุกคน
จะจะหยิบไหม
ไอเบฟจะหยิบหรือเปล่า
หยิบไหม
ตอนนี้เจอแล้วครับอยู่กับพี่อันหนึ่งอะใครจะเอา
เอ เอาเอา
ดิวกับกู
ได้ไหม
คนละครึ่ง
คนละครึ่งถ้าคุณเจอ
คนละครึ่งครึ่งไง
อ่ะแต่ถ้าเกิดใบเนี้ยไม่ใช่ก็แสดงว่าไอ้เบฟได้
อันนี้ของแอร์
ใช่แต่ถ้านี้ไม่ใช่
อันนี้ของแอร์ กลับไว้กลับไว้ก่อนกลับไว้เปิดพร้อมกันนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะได้รางวัลไปนะครับตอนนี้ใบหนึ่งอยู่กับอาร์ตใบหนึ่งอยู่กับแอร์ถ้าเกิดว่าสองใบเนี้ยไม่ใช่ผู้ที่โชคดีสุดท้ายจะเป็นไอเบฟนะครับ
ไป แบ่งให้ด้วย
เอาครับโอนสดหนึ่งหมื่นบาทสามสองหนึ่งดูแล้วครับ
นี่นะครับทุกคนนี่นะครับ
ได้แล้วโอนสดโอ้นสดเลขบัญชีมา
เย
อะไรวะ
โอนสด
พร้อมเพย์ครับ
ของเพด้วยอ่านี่นะผมดูหลักฐานนะครับสรวีนะครับเริ่ม
โอลาฟ
ตั้งแต่ที่พี่จัดงานมาพี่อันนี้เยอะสุดเลยนะที่ผมได้
เอ้ยเอ้ยเออ
ใช่ใช่เพราะว่าอาได้น้อยมาตลอด
ปกติปกติอาร์ตแน่นอนครับแต่นี่คือได้เป็นรางวัลใหญ่ที่แบบอาร์ตได้นะครับทุกคนก็อาร์ตก็สำหรับคลิปปีนี้นะครับอาร์ตก็ขอให้คนดูทุกคนนะครับดูอยู่หรือคนที่ติดตามนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาเอ้ยพวกมึงอะไรกันอะอะไรกันอะ
รอรอไงรอพี่พูดจบเอง
หรอ มึงจะแบ่งทำไมมึงได้คนเดียว
เออพี่ได้คนเดียวไหม
อ่ะก็ขอให้ทุกคนแบบเอ่อร่างกายแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเอ่อปลอดภัยจากโควิดแล้วก็โรคภัยต่างๆนะครับผมทุกคนแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าใครอยากไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมแบบใส่แมสนะครับเพราะช่วงนี้แบบโควิดระบาดแล้วนะครับก็ระวังตัวด้วยนะครับผมทุกคนสุดท้ายนี้เมื่อมาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับว่าลาก่อนเฮ้ยไอ้ไอ้เซนตาคลอสนี่ดีกว่านี่เซนต้าเนี่ยโชว์หน่อยเธอ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
โปรยด้วยโปรยด้วยโปรยด้วย เอาทุกคน Merry Christmas
ไม่นอนนอนนอน
เนาะ
ไปหายใจไม่ออก
บ๊ายบายค่ะ
อย่าเพิ่งกลับกัน เอาเอากลับไปที่บ้านเหรอ
อะไรพี่
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้รางวัลชิ้นนี้คะ
เอ่อ ชิวๆฮะอ่า
เฮ้
ก็ชิวๆมีเงินกินข้าวสักสองเดือนอ่ะหนึ่งหมื่นบาท
ย เอาแล้วที่คุณบอกว่าคุณจะแบ่งให้คุณเบฟนี่ห้าพันนี่คือยังไงอะคะ
ก็ ก็แบ่งก็แบ่งไงก็แบ่งก็แบ่งอยู่แล้ว